สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มกัน อันนี้คือสุ่มอะไรไม่รู้ คือเขาไม่ได้บอกแต่เขาบอกว่าสุ่มนี้1 บาท ไม่น่าเห็นหรอกในกล้อง แกะเลยไหม แกะเลยไหมคะ แกะเลยไหมคะ พูดค่ะ พูด
แกะ
แกะไหมคะ พูด
แกะ
แกะไหมคะ พูด
แกะ
โอเค อุ๊ย ติดอะ ผิดทางค่ะ แกะผิดทางไม่เป็นไรหรอก แกะมาแล้วอ่ะทิ้งค่ะ ทิ้ง
แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะทิ้งค่ะ ทิ้ง โอเค ได้ประมาณนี้แล้วนะ แล้วก็จะแกะกันเลย เทออกมา
ใส่ชุดก่อนแล้วก็
โอ้
กระเป๋า
ได้อันนี้มา
หุยนก
อย่า
นก
ได้อันนี้มา
เฮ้ยฝูงนกเข้าหัวฝูงนกลู
อ่ะ
ก
แล้วก็อย่าเอาหัวมา ก็อันนี้ อันนี้เดี๋ยวข้างหลังก็มี เอากล่องไป กล่องไป เดี๋ยวจะมาแกะอีกอันหนึ่ง
ไปเที่ยวทะเลถึงแล้ว
เราจะแกะ
เราต้องถอดชุดไปเล่นดีกว่า
แบบ ซอง นี่ อันนี้คือข้างหน้า อันนี้ข้างหลัง ข้างหน้าจะเขียนว่า
น้ำทะเล
ซองสุ่ม DIY ซองสุ่มทำเอง ซองสุ่มไม้บรรทัด
ถอดชุด
มือสอง
ไปดูไม่ได้
สภาพยังดี เพียงซองละ10 บาทเท่านั้นนะคะ แกะได้ไหมคะ มีกรรไกรไหมนะ แกะได้ไหมเนี่ย แกะไม่ได้อ่ะ ทำไงดี มีกรรไกรไหม
ว้าวว่ายน้ำจมน้ำตาย
ท่าน ถ้าอีกรอบหนึ่งพี่จะไม่เล่นด้วยจริงๆ ไม่เป็นไรเราแกะอย่างนี้ ว้าว มี2 ชิ้นเอาทิ้งให้หน่อย
อันนี้หนูแต่งตัวสวย
โอเค เอาโชว์พี่ก้องหน่อย นี่ จะมี2 ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวของ นี่
เฮ้ยอันนี้น่ารักอะหนูอยากได้
ไม้บรรทัด ส่วนอันนี้จะเป็นของแถม นี่ของแถม
การ์ด
เดี๋ยวเรามาแกะกัน นี่เปิดตรงนี้
เฮ้ยปูอ่ะ ไม่เอาดีกว่าแปลว่าเอ้ยเดี๋ยวเสื้อเปียก
แกะแป๊บนึงนะ
แต่งตัวเสร็จแล้ว นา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 
อุ้ย อุ้ย ขาดเลยช่างมาเถอะ
ว้าว
อ่ะทิ้งค่ะ
โอ้ยปากสวยดีเลย
ขอบคุณค่ะ นี่ได้เป็นแคมปัส ของเล่นแคมปัส มาเราก็มาแกะอันต่อไป อันไหนดี อันนี้ นี่อันนี้จะเป็นซองสุ่ม5 บาทซองสุ่ม DIY ซองสุ่มทำเอง แกะกันเลยไหมคะ
ส่งไปให้คนอื่นใช่ไหมแกะเลย
โอเค
แกะเลย
แกะยังไงดีว่าแกะตรงไหนนี่ไง แกะเทปตรงนี้ออกก่อนอาทิ้ง ไม่จับถังขยะขึ้นมาดีๆมันล้มหน่อย
L
ดี
ว้าวอยากได้กุญแจ
ไม่ใช่กุญแจค่ะ อันนี้คือที่เปิดเบียร์นะคะที่เปิดเบียร์เปิดเหล้า
เปิดเหล้าเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นของแถมอาจจะไม่เห็นอาจจะเห็นว่าไม่มีอะไรใช่ไหมทำไมไม่มีของแถมมีค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่ามันมียังไง
หนูหาเครื่องซักผ้าไม่เห็นว่ะ เอ้ยจะจบแล้วลืมไปว่าเครื่องซักผ้า
นี่ เป็นกำไลเดี๋ยวใส่ให้ดู
ตรงนี้เครื่องซักผ้าอยู่
ทิ้งให้หน่อย
นี่
นี่ เด็กใส่แล้วจะแบบหลวมไม่เชื่อดู อันนี้พอใส่ได้อยู่ แต่ถ้ามือคนนี้ล่ะจะใส่ได้ไหม เนี่ยเห็นไหมมันหลวมลองแบบคว่ำดูดิคว่ำดู
โอ้รู้
อย่าอ้ามือสิทำมือปกติ น่ะร่วงเลยเห็นไหม ต่อไป เอาซองนี้อันนี้หมดซองแล้วอันนี้ซองสุดท้าย อันนี้ซองสุ่มลิปสติกซองสุ่มทำเองซองสุ่ม DIY ซองนี้ ราคาซองละ50 บาทหรือซองละ50 บาทเท่านั้นผลิตแค่ซองเดียวเท่านั้นนะคะ นี่ผลิตแค่ซองเดียวนะคะ แกะ
ตื่นไปกันเลย
นี่ไงแกะตรงนี้
วิ่งก็
นี่ ดูแล้ว
ตื่นดีกว่า
อันนี้เอาไปเล่น
ไม่ได้
อ้าว
ลิปสติกว้าว
อ่ะเอาไปทิ้ง อันนี้เป็นลิปสติกสีออกสีพีชนะคะ
ขอทาปากเลย
อย่าเพิ่งจับ นี่ สีมันจะประมาณนี้กล้องมันแตกนะคะมันก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด กินไม่ค่อยชอบ อันนี้ เป็นของแถมนะคะ ของแถมนี่เป็นกำไลเดี๋ยวแกะก่อน แกะของแถม
ไม่เป็นไรของไม่ไรหนูนะ กินข้าว แต่ทาปากก่อน
เป็นอุปสรรคมากเลยค่ะ ทานไม่ได้ค่ะมันเป็นของผู้ใหญ่ ลิปผู้ใหญ่ไม่ใช่ลิปเด็ก
อียงทา
แกะยากมากค่ะขอคัดแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะแกะได้แล้วหลังจากคัดไปเมื่อกี้ เอาไปทิ้งค่ะ เป็นกำไล ไม่ใช่ นี่ เป็นกำไล
ใส่ปะ
โซนสีชมพูเป็นตรีมสีชมพูเอาลองใส่ อยากใส่ลองใส่ได้
เขาใส่เลย
แล้วมันจะหลวมหน่อยนะถ้ามันเป็นเด็ก เหลือ2กล่องแกะกล่องไหนดีนะ เอากล่องนี้ก่อนดีไหม
แกะกล่องนี้
เอากล่องนี้ก่อนเนาะเอากล่องนี้ก็เขียนว่ากล่องสุ่ม DIY กล่องสุ่มทำเองกล่องสุ่มทำกำไลเอง ก็ได้เนาะ นี่แกะตรงนี้นะคะมีที่แกะด้วยกล่องละ5 บาท กล่องนี้กล่อง5 บาท แกะ วู้ วู้อ้าว <laughs> ตรงนี้มันไม่แกะให้อ่ะ คนทำคือแบบมือใหม่หัดทำนะ นี่
น้องมาแล้วค่ะ
อ่ะทิ้งหน่อย นี่ อันนี้จะแกะแค่นี้ว้าวได้ของ3 ชิ้น
ว้าวอยากได้
อ่ะทิ้งครับ
อยากได้เลย
นี่อันนี้จะเป็นของชิ้นแรก
โอ้ยหนูอยากได้
อันนี้จะเป็นกระต่ายอันนี้ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้
ก่อนนะ ไม่อยากได้
อันนี้จะเป็น
ไม่เอามาใส่กล่องเอามาใส่กล่องก่อน
ตัวกำไลทำเอง อันนี้จะเป็นตัวกำไลทำเอง
ในกำไรนั้นนะ
อันนี้จะเป็นของแถมเรามาดูของแถมกันแล้วทุกคนดูของแถมก่อน
กำไรแล้ว โอ้ ว้าว
ว้าวอะไรยังไม่ทันแกะเลยอันนี้กล่องที่แล้วโชว์ไปแล้วค่ะ เห็นครับ เป็นกบเหลาของแถมเป็นกบเหลาเอาไว้ใช้ กล่องสุดท้าย กล่องนี้กล่องสุ่มทำกำไลสำเร็จรูปมันจะเป็นกำไลสำเร็จรูปมาแล้ว มาดูกันว่าจะได้อะไร แกะเหมือนกันเลยตรงนี้ แต่กล่องนี้สภาพค่อนข้างเย็นนะคะเราก็เลยคิดว่าน่าจะได้ของแบบ rare item เพราะว่ามันเย็น ดูดิ สภาพกล่องคือเย็นมาก อย่าเสียงดังครับอย่าเสียงดังครับ เราถ่ายคลิปก่อนนะครับ เอาทิ้งก่อนครับแป๊บนึงครับ มันแกะยากมากอะ เราจะฉีกอย่างนี้เลยนะโอ้พอแล้วพอแล้วโอ้ยให้ถ่ายคลิปคอนเทนต์ตัวเองบ้างเถอะ
กลับไปเหมือนเดิมว้าวหนูอยากได้รูปนั้นจังเลย
ทิ้ง ว้าวนี่ กำไลสำเร็จรูปเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะคะแกะข้างหลังตรงนี้
กำไรนี้สวยกว่า ยืดได้ด้วยนะ
จึ๊บนี่แกะออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ อาจจะเป็นเสือ นี่ เป็นเสือน้อย อังโก นี่กำไรคิตตี้
กำไรคิตตี้ในเสือน้อยอะ
นี่ไงเสือน้อย
ว้าว
นี่คิตตี้นะคะทุกคนกำไรคิตตี้
กำไรคิตตี้
อันนี้ส่วนตัวใส่ไม่ค่อยได้นะเล็กไป ส่วนตัวใส่ไม่ค่อยได้ เล็กไป
พี่มอนอยู่ไหน
อ่ะเอาไว้ใช้ หรือจะใส่ถุงอันนี้ใส่ถุงนี้ไว้ได้ไหม
นครนะ
เอาเสือมาสิเอาเสือมา จะได้ใส่ได้เสือ
เฮ้ยนี่ใส่ง่าย
กระดาษเสือ ถามหากระดาษเสือเก็บไว้ไหนเปิดมาเลย
หนูอยากได้ตัวนั้นน่ะ
เอากระดาษเสือมาเร็วๆน้องไม่ฟังเลยจะตีเลยนะตีทารุณกรรมเด็ก
อยากดูว่ามันสีอะไร
เสือหรืออะไรก็ได้เอามาเถอะ เสือน้อยเสือใหญ่ก็ได้เอาได้เสือน้อยเหมือนเดิม เอากำไรมาค่ะจะใส่ไหมถ้าไม่ใส่ใส่จะได้เอามาเก็บ ใส่ไหมกำไรอ่ะ
โว้
ถ้าอีกรอบนึงจะไม่ให้เล่นด้วยแล้วนะแล้วจะยึดแคมปัสแล้วนะ
กลิ่นหอมมาก
อุ้ยใส่ผิดด้าน
เหมือนลูกอมอ่ะ
เหม็นเหมือนจังไดอย่าเปิดใครบอกให้เปิด ฮะใครบอกให้เปิด
นี้ไง
ใครบอกให้เปิด ถามใครบอกให้เปิด พูด ใครบอกให้เปิดมีใครบอกให้เปิดไหม มีไหม พูด พูด
ไม่มี แต่งตัว
อังกอร์
แล้วว่า
เอาไป
โอ้อันนี้ของหนูนะ
นี่เป็นกำไรทำเองนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
หนูขอได้ไหม เอาไม่ให้อันนั้นอะของตัวเอง
นี่ เทดูค่ะ โอ้ได้เยอะมาก ได้เยอะชิบหายเลย
ขอก็ได้คือแบบนี้นะ
นี่ ได้เยอะมาก แต่เราไม่รู้เราจะต่อยังไงดีอะไม่รู้จะทำไงดี มีสายแถมมาด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเราจะลองแบบร้อยเล่นๆดูนะแต่เราจะไม่ทำนะทุกคน
ใช่เหรอ
อย่ามาโชว์กล้องสิ เรามาร้อยก่อน ต้องใช้ความแม่นยำนะคะ นี่ตรงนี้เขาร้อยมาให้นิดนึงด้วยนะจะได้แบบอย่างนี้ไง จะใส่ปลา
กบหลับไม่เอา
ปากใส่เข้าไป ทำไมไม่เอาอ่ะเวลาแบบกบเหลาหักอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเหลาดินสอเหลาสี
ขอเพื่อนได้เดี๋ยวเอา
ถ้าเพื่อนไม่ให้ยืมล่ะ
ไม่ให้ยืมก็ไม่เป็นไรคุณครูมี
ว้าวหลุดไม่เป็นไรใส่ไหม
พี่เปรี้ยวหนูขอนะ อันนี้ก็เหมือนกัน
ไปเลย
พี่ปาพี่เปรี้ยวให้หนู
อุ๊ย มาเจ ยูจิทำหน้าดิ
ไอจีไอจีพี่เปรี้ยวให้จี
ว้าว
แล้วมัน
อะไรอันนี้
ซื้อหน่อย อันนี้ของขอได้ไหม
ไม่รู้
เฮ้ย
ยังไม่รู้ว่าจะให้หรือไม่ให้
ไม่ได้
ไม่รู้
ของพี่เปรี้ยว
เอาตังไปไหน
ไม่รู้ไม่รู้ก็แปลว่าจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ใช่ไหม
ไม่ให้
ตังก็หนู
อภิอาจจะให้ก็ได้
รู้เหรอ
หนูอยากให้พี่ปายอ่ะได้ไหม
ใครทำน่ะ
เอาหอมรากก่อนหอมรากก่อนเอาหอม
เอาพี่เปรี้ยวไง เอ้ย พี่เปรี้ยวไงพี่เปรี้ยวให้หนู กินข้าว โอเคเอาไว้ตรงนี้นะ
ไม่ เลยเอาทำไมกล้องกูอยู่อย่างนี้ล่ะ
อ้าวหามึงมาทำอะไรมา
พี่เปรี้ยวให้หนูดูเลย
ไม่ขี้เกียจไปแล้วมันแดดร้อน
เนี่ยพี่เปรี้ยวให้หนูพี่เปรี้ยวให้หนูไม่ได้รู้
โอ้
พี่เปรี้ยวให้หนูพี่เปรี้ยวให้หนู
เข้ามานอนก่อนด้วย
พี่เปรี้ยวให้หนูพี่เปรี้ยวให้หนู
ตอมเยอะ
ไม่น่าให้หรอกพวกมึงอ่ะ
มาคนนี้
เล่นไม่พอ3 วันก็หายแล้ว
อันนั้นให้พี่ปาย
เขาฝากไว้ก่อน
อืม
โอ้ย
ฝากด้วยค่ะ
พูดด้วยดิพูดด้วย
เออ
ค่ะพูดดิ มา
อืมเอาก็ไป30 บาท ไป แบ่ง50หนู20เหลือ30พวกมันคนละ10
สองคนละ 30
รองเท้าอยู่ไหนไหน ตังหนู
สามคนก็ 30 ของหนูก็20
มาหันมาดิ หันมา
อีกอันหนึ่ง รองเท้าอีกอันหนึ่งด้านไหนตังหนู
ลูก
นะหนูก็คือไป
ก็อยู่กับพี่ปานไงเดี๋ยวหนูขอไปเอารองเท้าก่อน
อย่าลืมมาเอากำไรนะจ๊ะ ทำให้
กำไรหนูอันนี้
ไม่ใช่กำไรอันนี้ของตัวข้าว จะทาแค่ด้านนี้โอเค
บอกแล้วกำไรอันนั้นของ
นี่ได้ประมาณนี้แล้ว ติดดาวใหญ่ แต่ยากมากเลย เราจะใส่ดาวอันใหญ่สีฟ้า นี่ ได้เกินครึ่งทางแล้ว ใส่ดาวจิ๋วสีแดง สวัสดีครับตรงนี้ เดี๋ยวตัดไปตอนทำเสร็จเลยเนาะ บ๊ายบาย
ก็ไป
โอเคเสร็จแล้วนะคะ
กินที่
นี่ค่ะ เราใส่ถุงแล้วเรียบร้อย มอบให้ผู้อยากได้หน่อย ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ไปกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยังไม่จบหรอก มีอีกนิดนึง คือ
ว้าว
มันยังไม่หมด ลูกปัดยังไม่หมดนะ
หนูขอลูกปัด
ไม่ให้ ลูกปัดยังไม่หมดค่ะ
ออกไป ออกไป
เหลือเยอะเลย ให้ปลาคนละ2ตัว
หนูขอสีชมพู
สีชมพูตัวหนึ่ง สีชมพูตัวหนึ่งก่อน อีก2ตัวมันเป็นสีเหลืองกับสีเขียว เป่ายิงฉุบ ใครชนะได้เลือก
เดี๋ยวเพิ่งจับอยากยิงบอลก็บอกยิง
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ปากเป่า ยิงชุบ
ยิงฉุบ
ชุบ
ยิงฉุบ
ชุบ
เอาสีไหน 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 เหลืองหรือเขียว เหลืองหรือเขียว
เขียว
เอาค่ะ แล้วคนนี้ก็ได้เขียว เอ้ยเหลืองนะคะ มันไม่ดีหรอมาม่าน่ะไปกินอะไรอย่างนั้น
ก็ขยำขยำเอา
ก็มาปิดคลิปก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยปิด เป่ายิงฉุบอีกรอบนึง เอ้ยเดี๋ยวไม่ต้อง เมื่อกี้ต้นข้าวได้เลือกก่อนใช่ไหมอ่ะ เอาอันไหน ระหว่างอันนี้กับอันนี้
อันนี้ดอกไม้
เอ้ยไม่ต้องอันนี้เอาไปก่อนคนละอัน เอาไป
เดี๋ยว
เอาไป
อุ้ยหัวใจน่ารักมากเลย เก็บไว้ไหนกินน
เอาอันไหนระหว่างอันนี้กับอันนี้ อันนี้
นี่ไงก็ว่าอยู่ว่าอาหารอยู่ไหน
ดาวเหลือง อ่ะ ได้อันนี้ไป
น่ารักมาก
อยากได้อันไหน อันนี้ อันนี้
อันนี้
อันนี้ เอาไป อันนี้ไป อยากได้ระหว่าง อยากได้อันไหนระหว่างสองอันนี้ อันนี้ เอาไป อันนี้ไป
ว้าว
อยากได้อันไหนระหว่างหัวใจเล็กสีชมพูกับดาวใหญ่สีชมพู
ดาวใหญ่
เอาไป เอาไป เดี๋ยวจะเก็บของก่อนนะคะ ก็
เอาใส่อันนี้ดีกว่า
สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามประมาณ 17 คนแล้วก็ ฝากติดตามให้ถึง10,000ก่อนอะเอาสัก100 คนก็ยังดีอะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love.